พี่ๆวงการบันเทิงทุกคนรักน้องนะคะ เรามากอดน้องพร้อมกันนะคะพี่เอขอฝากตอนบทนี้ให้กับน้องโมนะลูกนะคะ กอดจะยังอบอุ่นหนุ่มเต็มกอด รักตลอดตรึงใจไม่คลายหย่อน ความคิดถึงส่งถึงกันไม่สั่นคลอน นิรันดรอสงไขยไม่ลางเลือน ลมยังพัดรักพี่ไปที่น้อง ดาวยังส่องลอยเด่นไปเป็นเพื่อน ทานยังใสไหลรวมจิตจึงติดเตือนไม่คลาดเคลื่อนเดือนปีไม่มีคลาย ยังงดงามสดใสในความฝัน นิจนิรันดร์มั่นรักสมัครสมาย ยังส่องแสงส่องฟ้าดาราราย แม้ชีพวาย ใจยังชิด คิดถึงนะคะน้องโมพี่เอก็เชื่อว่าทุกคนคิดถึงโมเหมือนพี่เอเหมือนกันค่ะขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะพี่เอ ศุภชัยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เอ เป็นพี่ที่น้องโมรักเราเคารพมากๆนะคะ